สวัสดีค่ะ NaeUJeen ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนน้องอายนะคะ เพราะว่าเรากำลังจะมารับน้องอายไปเที่ยวกัน <laughs> ให้ลูกเรียนครึ่งวันนะคะ <laughs> เพื่อที่จะลาไปเที่ยวนะ เพราะตอนนี้นะเอ่อกวางโจวนะคะ เป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะ ไม่มีแดดแล้วก็ค่อนข้างจะเย็นสบายนะคะ ก็เลยอยากพาลูกไปเที่ยวนะ แบบเย็นๆนะไม่ร้อนนะคะ ถึงแล้วค่ะ ถึงฉางลู่แล้วทุกคน อากาศดีมาก อากาศดีไหมคะ อากาศดีไหมคะ อากาศดี
I will
น้องไอดูอะไรชี้ให้ทุกคนดูซิ ดูชี้ให้ทุกคนดูซิ
ask,
มีอะไรบ้าง
what will you do when you find me?
กากา นั่นมันไม่ใช่กากาลูกนั่นมันเขาเรียกนกเป็ดน้ำ
Give the answer to your question. What will I do when I find you? I don't have to think, I don't have to prepare myself. When I find you, I don't have to think I.
ตอนนี้นะคะ เราเอาของไปเก็บที่ห้องเรียบร้อยแล้ว จะเข้าไปเที่ยวที่ข้างในนะคะ เรามาเล่นหิมะกันก่อนนะคะ ในเมืองหิมะจำลองของเขานะ เอ่อ เสื้อผ้าของน้องอ้ายเนี่ยเราเตรียมมาเองนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยไม่มีให้เช่าตัวเล็กเท่านี้นะคะ ก็น่าจะเป็น เจ็ดแปด ขวบอะก็น่าใส่พอดี แต่เรากลัวลูกเราเป็นไข้เนาะ เราก็เลยเตรียมมาเองจากบ้านเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันค่ะว่าเป็นยังไง ที่นี่ไม่ใหญ่มากนะคะ เล็กๆ แต่ว่าก็พอให้เด็กๆได้สนุกสนานแล้วอะเนาะ
嗯，咦，咦，哇！
Boom, boom, shake me now. Do ba da ba ba boom, boom, take me now. Uh, boom, boom, shake me now. Do ba da ba ba boom, boom.
哎，他也过来看一下，哎哎，嗨！你看他过来那个眼睛在那头，哇哇，是什么东西啊？舌头吗？
เสือโถ
哇，我那么长啊，他舌头，哎，爱爱的舌头也长，你看，哎，怎么样呢？
มันทำยังไงนะลูก
哎， <laughs> 哦，你的舌头也长。
Boom, sway me now. Uh, boom, boom, hold me now. Do ba da ba ba boom, boom, sway me now. I wanna melt in you till the down.
喂闭母呀。
黑母喂不了，他没东西，这里买不了。你看，他一直在看着爱爱呢，
不了吗？
买不了，他这里没得买。
Boom, boom, lay me down. Do ba da ba ba boom, boom, kiss me now. Yeah! Boom, boom, lay me down. Do ba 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 boom, boom, kiss me now. I wanna.
头发像不像妈咪呀？
像。
呃，像。
โอ้ น้องไอบอกว่าเหมือนหม่ามี้มากเลย
哎，摸摸，对，摸摸，摸摸，
Oh yeah.
哎。
拜拜。
ไปกินไอติม ไปกินไอติม โอเคค่ะ เกมแล้วจ้า ไอตรงไอติมไม่กินแล้วจ้า
你看你呀，爱爱，你看你呀，以后长大你看一下，自己又中午又不睡觉，吵着要吃 ice cream，到了 ice cream 了，你又睡了。
ถึงร้านไอศกรีมแล้ว หลับ ตอนนี้เราอยู่ข้างในตัวเอ่อที่นี่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีเยอะแยะเลยนี่ดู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 ผีจะหลบตามมุมมืดนะคะ แล้วเขาก็จะออกมาจ้าเอ๋คนอย่างนี้เลยนะ น่ากลัว ออกจากภพภูมิที่ไปเกิดใหม่ก็จะมาเจอคุณยายคนนี้นะคะ แล้วก็จะดื่มน้ำนี้นะ น้ำนี้ก็คือดื่มแล้วจะจะลืมเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ไปเกิดใหม่นะคะ ตอนนี้น้ำนี้นะ
应该是雪碧。
<laughs> เราจะลองชิมกัน ป๊าป๊ากินหน่อย
哦，姜水，姜糖水。
อ๋อ เป็นน้ำหวานนะคะ เดี๋ยวมามีจะกินดู <laughs> คุณยายนะคะ แสดงดีนะเนี่ย ออสการ์จ้า กลับกันแล้วนะคะ <laughs> กลับแล้ว มีคนกลัวนะคะ น้องไอเกม กลัวไหมลูก อืมวันนี้เราก็จะกลับกวางโจวกันแล้วนะคะ ตื่นสายมาก เพราะว่าเมื่อคืนมัวแต่ไปดูผีมา ฝากติดตามเนเน่ด้วยนะคะ ทั้งเอ่อทาง YouTube นะ Nae U Jeen นะคะ แล้วก็ทาง Facebook Nae U Jeen นะคะตอนหน้าจะไปที่ไหนก็ตามไปดูกัน บ๊ายบาย วันนี้ไปก่อนละค่ะ ยิ้มหวานด้วยเต้นด้วยเต้นด้วย เต้นยังไง เออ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 